สถานการณ์ ที่กำลัง เป็นวิกฤตที่รุนแรง เรามาตั้งคำถามหน่อยไหมครับว่า บ้านเมืองมีวิกฤตรุนแรงอย่างนี้ พวกนายทุนเจ้าสัวที่เข้าไปกราบกษัตริย์ ก็ได้สิทธิพิเศษต่างๆแม้กระทั่งทุจริตวัคซีน ในภาวะการอย่างนี้ ชีวิตของประชาชนกลายเป็นของเล่นของเขา ถามว่า แล้ววันนี้เนี่ย ในหลวงอยู่ที่ไหน ทำอะไร ผมให้ท่านดูภาวะวิกฤตที่รุนแรงก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเซิร์ชภาพให้ท่านเห็นเป็นสังเขป ท่านอาจจะเห็นข่าวอีกแล้วเยอะแยะในประเทศไทย แต่เพื่อให้ประกอบให้เห็นท่านเห็นว่า มันวิกฤตจริงๆครับที่มันพัฒนามาทุกวันทุกวันเนี่ยไอ้มันมันเลวร้ายลงทุกวันทุกวันเช่นนี้ ข่าวของข่าวสด นะครับ เมื่อสองวันนี้เอง ด่วนสาธารณสุข ชงศูนย์ยุทธศาสตร์ของอายุธแล้ว ใช้มาตรการเข้มงดออกจากเคหสถานสิบสี่วัน นี่มีการประชุมกันนะครับ แล้วท่านดูนะครับ ตอนนี้จะมีการล็อกดาวน์ถาวรกันแล้ว <laughs> ท่านดูข่าวต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะเซิร์ชภาพไปเลย คุณประยุทธ์บอกว่าพรุ่งนี้เตรียมเรียกประชุมด่วน นี่ข่าวเรียกวัน เมื่อวานนี้นะครับจะมีการเรียกประชุมด่วนชงล็อกดาวน์คุมโควิดสิบสี่วัน ออกงดออกนอกเคหสถาน โดยไม่จำเป็น ก็คงจะตายกันพอดีนะครับ ท่านจะเห็นนะฮะข่าวที่จะล็อกดาวน์แล้ว แล้วดูนี่สิครับประเทศไทย เมื่อวันที่แปด สองวันที่แล้วมา ตอนนี้มีคนตายจากโรคโควิดทุกวันนะครับ จะมีการแจ้งข่าวจากอย่างเนี้ยในประเทศไทย เมื่อวันที่แปดตายเจ็ดสิบห้าคน ป่วย เจ็ดพัน กว่าคนวันเดียว ป่วยสะสม สองแสน กว่าแล้วจะเห็นยอดคนตาย กับยอดคนเจ็บป่วยนี่มันเพิ่มขึ้นทุกวัน วันนี้ยังไม่ลดเลยนะฮะ และปรากฏว่า สำนักราชเลขาจุฬาภรณ์ทำอะไรครับเนี่ย นอกจากเห็นข่าวสั่ง ซีโนฟาร์มเข้ามาแล้วที่ผมตั้งคำถามบอกทำไมสั่งซีโนฟาร์มไม่สั่งยี่ห้ออื่นเลยสั่งแต่ของจีนอย่างเดียวพอหลุดจากซีโนแวคก็ไปซีโนฟาร์มอย่างเงี้ย วันนี้ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เสนอทำได้แค่ ให้ใส่หน้ากากสองชั้น ก็แสดงหนักหนาสาหัสเต็มกำลัง ผมเอาข่าวเหล่านี้มาให้ท่านดูนะครับ ก็เพื่อให้ท่านตั้งคำถามว่าแล้วในหลวงอยู่ที่ไหน ท่านทำอะไร และประชาชนอยากจะเห็นท่านทำอะไรบ้างก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ แต่ถามว่า คงคนเป็นประมุขแห่งรัฐ เป็นบิดาแห่งรัฐ ที่สร้างวาทกรรมอันนี้ขึ้นมาว่าเป็นพ่อของแผ่นดินนี่ ลูกเต้าวันนี้ฉีดวัคซีนตายกัน นะครับเจ็บแพ้ยา ซึ่งในต่างประเทศเขาไม่ให้ใช้แล้วล่ะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ประเทศไทยนี่ตกลงเขาให้ความสำคัญกับประชาชนแค่ไหน ประชาชนก็ไม่มีทางเลือกไม่มีทางเลือกก็ต้องไปเอ้าฉีดดีกว่าตายเพราะโควิดเพราะกลัวนี่ แต่แปลกที่วัคซีนดีๆก็ไม่เข้ามาไม่ให้เข้า กูก็จะเอาแต่ของจีนที่ผมบอกมันมีทุจริตเนี่ย ในภาวะการอย่างนี้ในหลวงทำอะไรครับอ๋อ ก็มีข่าว ในหลวงพระราชทานฟ้าทลายโจร ในหลวงพระราชทานฟ้าทลายโจร ผมพูดกับท่านไปเมื่อวันพฤหัสแล้ว แต่วันนี้ผมเอาภาพข่าวรายละเอียดมาเราเห็นภาวะการที่ผมบอกเอ๊ ยิ่งเห็นเราเราก็ยิ่ง หมดอะไรตายอยาก กับระบบประเทศไทย ในหลวงพระราชทานยาฟ้าทลายโจรให้กทมเพื่อนำไปรักษาผู้ป่วยโควิดมารักษาได้จริงหรือ พี่น้องครับ ผมแหมไม่อยากเรียกฟ้าทลายโจรน่าจะเรียกฟ้าอุ้มโจรนะน่าจะดีกว่าเอาฟ้าอุ้ม ยาประเภทนี้มันน่าจะเป็นฟ้าอุ้มโจรไม่ใช่ทลายโจร แล้วให้เท่าไหร่ครับ สองพัน ขวดนะ สองพัน ขวดที่สตรี ของบริษัทเอกชนนะครับ ตกลงท่านซื้อหรือเปล่าด้วยบริษัทเอกชนมาให้จะมาโฆษณาขายยาหรือมั้ง สองพัน ขวดถ้าตีราคาสักขวดละร้อยก็เท่าไหร่อ่ะ สองแสนบาท โตโอ้ตกลงนี่กษัตริย์เขามอบฟ้าทลายโจรให้ สองพัน ขวดเนี่ยนะ เพื่อช่วยเหลือประชาชนหกสิบห้าล้านเลยนะ ผมยังบอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเอาท่านดูภาพสินี่ครับเนี่ย สองพัน ขวดเนี่ยครับ แล้วเวลารับนี่ต้องโอ้โหเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างปลาบปลื้ม ไอ้ผู้ว่ากทมจะต้องตั้งโต๊ะหมู่บูชาเพื่อจะกราบ ฟ้าทลายโจร สองพัน ขวดเนี่ยนะครับ ในการเป่าประกาศ ของ ไอ้ ไอ้เจ้าอัศวินขวัญเมือง ก็บอกว่า ก็ขึ้นมากราบ กล่าวในสำนึกพระมหากรุณาธิคุณ นะครับ โดยอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกทม และนาย นางศิลปะสวยระวีแสงปลัดกรุงเทพ นางวันธนีรองปลัดต้องเกณฑ์มาหมด นี่ขอโทษนะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ สองพัน ขวดเนี่ย ผมว่าประชาชนอยากจะเห็นมากกว่านี้มั้ง ว่าพ่อของแผ่นดินจะช่วยอะไร ผมบอกว่าถ้าท่านจะช่วยจริงๆเนี่ย ช่วยมีพระราชดำรัส บอกให้ประยุทธ์ ให้เอาวัคซีนทุกชาติที่มีประสิทธิภาพมาให้ประชาชนเท่านี้ละคนก็สรรเสริญแล้ว แต่อันนี้ไม่ยักกะพูดอย่างนี้ครับ ผมก็ไม่สามารถจะไปบีบบังคับอะไรให้ท่านพูดได้ แต่มันทำให้เรานึกต่อไปว่าเอ๊ะทำไมท่านไม่พูดสิ่งที่ง่ายกว่านี้สิ่งที่ท่านจะช่วยเนี่ย ก็จะได้แก้ปัญหาถ้าอายุธมันผิดเพราะอายุธมันจะแดก ส่วนแบ่งจากวัคซีน มันจะได้หยุดรับประทานซะ จะได้ไม่ต้องมายุ่งกับเจ้าสัวเขา นี่สงสัยซะแล้ว ว่าอายุธกับเจ้าสัวนี่ จะเอาเงินเข้าถวาย กษัตริย์ด้วยหรือเปล่าครับ คนก็ต้องสงสัยสิครับ และจุฬาภรณ์นี่ สถาบันจุฬาภรณ์ก็ทำได้แค่นี้ นี่ตกลงเจ้าเขาไม่ได้ทำอะไรกันเลยหรือที่ในภาวะการที่ประชาชนเดือดร้อนอย่างนี้ ได้แค่แจกวัคซีน เอ้ยขอโทษได้แค่แจก ฟ้าทะลายโจร สองพัน ขวดนะ แล้วก็เตือนให้ประชาชนใช้ แมสสองชั้น และไอ้หมอคนนี้ไอ้หมอนิธิคนนี้ซึ่งเป็นของคนของจุฬาภรณ์ ก็ออกมาค้อนขอดหมออื่นๆว่าเห็นแก่ตัว ที่จะเอาวัคซีนมาฉีดให้ตนเองวัคซีนที่ดีๆที่จะได้รับมาเนี่ย แล้วทำไมมึงไม่เรียกร้องไปที่อายุธให้มันซื้อวัคซีนดีๆเข้ามาฉีดเล่าแล้วทำไมไม่เรียกร้องไปที่กษัตริย์เรียกร้องไปที่จุฬาภรณ์ว่า เอา วัคซีนดีๆเข้ามาเถอะครับ ไม่อะ ผมถึงบอกว่ามันทำอะไร พอมาดูประวัติไอ้หมอคนนี้ไอ้หมอนิธิคนนี้ หมอนกหวีดครับ <laughs> วันนี้ไอ้หมอที่สมคบกับไอ้ยุทธ เชียร์แต่วัคซีนจีนนี่เป็นหมอนกหวีดทั้งนั้น นี่ครับไอ้หมอนิธิ ไอ้ที่คนสนิทของจุฬาภรณ์นี่ เป็นยังไงทางนี้ ก็แสดงว่าวันที่ก่อจลาจลเพื่อเปิดทางมีการยึดอำนาจพวกมึงทั้งนั้น ชัดหรือยังครับแล้ววันนี้ก็มาหาแดก นี่ครับ อยู่ในม็อบเนี่ยหน้าตายหมอนิธิหน้าตาอย่างเงี้ยครับ นี่ยังไม่ต้องพูดในหมอยงนะครับนี่ครับ ห้อยนกหวีดไปชุมนุมก่อจลาจลร่วมกัน แล้วอย่างนี้วังไม่เกี่ยวกับการก่อจลาจลกปปสเหรอครับ คนในวังไม่ได้เกี่ยวอะ วันนี้ไอ้ยุทธก็ทำทีทำท่า ปิดทองหลังพระ <laughs> ผมอยากให้ท่านดูไอ้ข่าวไอ้ยุทธปิดทองหลังพระหน่อย นั่งทำงานปิดทองหลังพระ แต่ปรากฏว่าโพสต์ข่าวลง เฟซบุ๊ก ของตัวเอง แล้วก็อธิบายด้วยมติชนก็ประชาชาติก็เอามาลงว่าประยุทธ์ทำงานระหว่างกักตัวโชว์ภาพปิดทองหลังพระ ด้านหลัง แล้ว มันเขียนด้วยนะเขียนใน เฟซบุ๊ก ของมันนะ ว่านี่ครับ เฟซบุ๊ก ของมันบอกว่า วันนี้มีการประชุมทางไกลในขณะปิดทองหลังพระเนี่ยนะนี่ครับ วันนี้มีประชุมทางไกลเรื่อง คณะกรรมการประสานงานสนับสนุนโครงการหลวง ซึ่งเป็นโครงการตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อให้ความช่วยเหลือ ด้านมนุษยธรรมช่วยเหลือประชาชน ไอ้อย่างนี้เนี่ย มันบอกชัดว่านี่คือการโหนวังเขา แล้วกลไกระบบปกครองไทยเป็นอย่างนี้แหละครับ ไอ้ยุทธถูกไล่จนจนมุมแล้ว เราก็ต้องอ่านเหตุการณ์ได้ว่าตกลงนี่เขาจะอุ้มมึงต่อเปล่าวะยุทธ กษัตริย์เขาจะอุ้มมึงต่อไหม มันก็ไม่กล้าไปบอกเขาตรงๆมันก็ทำท่าว่า ผมทำงานปิดทองหลังพระคำว่าปิดทองหลังพระนี่รอสิบใช้เยอะมากนะ แสดงว่ามันกำลังส่งข่าวถึงสัญญาณให้รอสิบ ด้วย นะครับ ว่ามันปิดทองหลังพระอยู่นะนี่กำลังทำโครงการหลวงอยู่นะครับท่าน ผมนึกบอกว่าเออวันนี้ต้องพูดถึง เฟซบุ๊กอาจารย์วาสนาหน่อยอาจารย์วาสนา วงศ์สุรวัฒน์เนี่ยนะครับ ท่านก็บอกอย่างนี้เหรอว่าปิดทองหลังพระเนี่ย <laughs> ทำท่าเอารูป สงสัยจะเป็นรูปของ ไข่แมวหรือเปล่าเนี่ย ปิดทองหลังพระแปลว่าไม่ทำความดีไม่ต้องมีคนเห็นแต่มึงส่องไฟเต็มเลยมึงเขียนลง เฟซบุ๊ก เองเลย นะครับ อาจารย์วาสนาบอกปิดทองหลังพระแล้วถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียนี่แหละคือความหมายที่แท้จริงของการใช้ ปิดทองหลังพระเป็นการโฆษณาชวนเชื่อ ที่เผด็จการประเทศนี้ทำมานานแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งวาสนานาโนมแล้วนะจ๊ะ ถ่ายเองโพสเองเลย นักเลงพอ ผมเอาข่าวนี้มาประกอบ และเพื่อจะให้เห็นว่าวันนี้ประชาชนเขาตาสว่าง แล้วมีประชาชนที่กล้าหาญที่จะแสดงออกแล้ว อย่างน้อยที่สุดอาจารย์วาสนา คนหนึ่ง ที่เป็นยอดภูเขาน้ำแข็งในกลุ่มนักวิชาการเขารับกันไม่ไหวแล้วล่ะครับ แล้ววันนี้ผมจึงเอา เฟซบุ๊กของกลุ่มต่างๆที่สะท้อนอะไรที่แปลกๆมาให้ท่านดู คุณวาสนา โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าแล้วพวกเธอยังเขาพูดถึงเรื่องการรับปริญญา พวกเธอยังจะรับปริญญากันอยู่หรือ ที่จุฬาที่เขาเป็นอาจารย์จุฬาที่คณะอักษรศาสตร์เขาถามบอกแล้วพวกเธอยังจะรับปริญญากันอีกหรือ ถามลอยๆแต่อยากรู้จริงๆที่ผมหยิบเรื่องประเด็นนี้ของอาจารย์วาสนามาพูดเพราะว่า เขาพูดแค่นี้แหละครับ มันมีความหมายลึกซึ้งคือหนึ่งมันสะท้อนให้เห็นว่านักวิชาการรุ่นใหม่นี่ เขาไม่ได้อยู่ในกะลาแล้ว ไม่เหมือนคนบางคนละแหมพยายามจะปิดบังเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ยอมพูดความจริง แต่ว่านี่เขาก็กล้าหาญที่สุดพูดได้เต็มที่ก็แค่นี้แหละ แต่จริงๆก็คือและพวกเธอยังอยากจะรับปริญญาจากมือกษัตริย์อีกหรือความหมายก็คืออย่างนั้นเพราะคนที่แจกปริญญาคือกษัตริย์ การที่เขาพูดอย่างนี้มันเลยกระเทือนสิครับ กระเทือนไทยโพสต์สิครับนี่ เป็นข่าวเลยครับเขียนแค่สองสามไม่ถึงบรรทัดนี่นะเป็นข่าวเลย อ่ะไอ้ไทยโพสต์บอก ไอ้นี่ไอ้เหลืองตัวพ่อเนี่ยสื่อเหลืองตัวพ่อนี่อาจารย์จุฬาสามนิ้ว ดีดีมันยังเรียกสามนิ้วนะธรรมดามันเรียกสามกีบ อาจารย์จุฬาสามนิ้วถามนิสิตลอยๆพวกเธอยังจะอยากรับปริญญากันอีกหรือ ไอ้สำนักข่าวอื่นๆเอาเลยครับฟัดกันตรงๆอย่างเงี้ยนี่คือความเป็นจริงข่าวสารที่ขาดหายไปในประเทศไทย จุฬาพาจะพากันพังพี่สาวจอห์นวินยูปลุกปั่นลูกศิษย์โพสต์หมิ่นสถาบัน ถามนิสิตยังอยากรับปริญญากันอีกหรือ ทำไมเขาจะถามไม่ได้วะ ก็ในเมื่อกษัตริย์เป็นที่พึ่งเพียงแค่ ให้ฟ้าทลายโจร สองพัน ขวดเนี่ย แล้วทำไมจะพูดไม่ได้ ฮะ ราคา สองแสน บาทเนี่ยแล้วอย่างเนี้ย คือวันนี้ประชาชนต้องการเห็นบทบาทของพ่อของแผ่นดิน ที่จะลงมาช่วยเหลือประชาชนแต่ไม่มี ก็มี ยาที่มาแจกนี่ก็ บริษัทเอกชนก็บริจาคให้มั้ง ผมไม่อยากโฆษณาชื่อยี่ห้อมันเท่านั้นนะ ก็มาแจกแต่ทำเป็นข่าวใหญ่เลยนะ โอ้โห กษัตริย์ให้ ฟ้าทลายโจรต้องสองสองพันขวดมารักษาโควิด <laughs> รู้ที่ไหนหัวเราะกันถึงที่นั่น ตรงนี้แหละครับ มีข่าวเล็กๆ จาก จากเฟซบุ๊ก ที่ชื่อลาวทัพราษฎร ที่ผมจะมาอ่านให้ท่านฟังเนี่ยนะ ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ จุดตัดตอนความฝันของนักเรียนทหาร คือระบบกษัตริย์ ที่พัฒนากลับมาสู่ยุคสมบูรณาญาสิทธิราชอย่างทุกวันนี้ กำลังสร้าง ผลกระทบถึงจิตใจของผู้คนทุกวงการที่เกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับสถาบันกษัตริย์เช่นสถาบันทหารกองทัพตำรวจ กองทัพทหารกองทัพตำรวจเนี่ย ท่านรู้ไหมครับว่า วันนี้คนที่สอบเสนาธิการ เขาไม่อยากสอบได้ที่หนึ่งถึงที่สิบ เพราะว่าวังเนี่ยจะฉกตัวคนพวกนี้ไปอยู่ เป็นราชองครักษ์แล้วเขาไม่อยากไปกัน ดังนั้นวันนี้ คนจะเป็นทหารเขาก็มีความฝันว่าเขาอยากจะเป็นทหาร เขาก็อยากจะรักษา ประเทศชาติดูแลประเทศชาติมีเกียรติยศ แต่วันนี้ข่าวในวังมันเน่า แล้วใครก็รู้ไปอยู่ในนั้นแล้วจะเป็นยังไง ผมพูดกับท่านไม่มีหลักฐานเพราะเป็นข้อมูลที่ผมได้มา แต่วันนี้มีเพจลาวทัพราษฎร เขาบอกว่า เพจ เฟซบุ๊กของเหล่าทัพราษฎรนี้ คือ การรวมตัวกันของนักเรียนและนายทหารตำรวจทุกเหล่าทัพที่มองเห็นถึงสภาพปัญหาขององค์กรที่เรารักและต้องการเปลี่ยนแปลง ผมเคยเรียนกับท่านว่าการจัดตั้ง เพื่อจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงต้องมีการจัดตั้ง เราปฏิเสธทหารตำรวจไม่ได้ แต่ว่า คนทั่วไปก็ไปไม่มีเงื่อนไขไปทำได้ สุดท้ายทหารตำรวจเขาจะมีความรักชาติกันทุกคน และผมเชื่อว่าเขาจะจัดตั้งกันภายในกองทัพภายในตำรวจ เพื่อจะรอสถานการณ์ที่สุกงอม แล้ว การจัดตั้งเหล่านี้จะต้องเชื่อมโยงกัน วันนี้ผมจึงเอาข่าวนี้มาคุยกับท่านนะครับ ข่าวของเหล่าทัพราษฎรที่เขาเขียนข้อความมา นี่ครับ ทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์จุดตัดตอนความฝันของนักเรียนทหาร ผมเอาข่าวที่ขาดหายไปนี่มาคุยกับท่านเพื่อให้ลองดูว่าอารมณ์ความรู้สึกของคนในแวดวงทหารเป็นอย่างไร แต่ ผมก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญเต็มที่ เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่แค่ไหน แต่เขาอ้างน่าเชื่อได้ว่าเป็นกลุ่มภายในกลุ่มองค์กรทหาร เขาบอกในระบบ ผมผมเชื่อเพราะอะไรผมดูจากภาษาเขียนเรื่องราวนี่น่าจะใช่นะครับ ในระบบของนักเรียนทหารเมื่อเรียนมาถึงชั้นสูงสุด จะมีจุดหนึ่งที่ต้องเลือกว่าจะทำงานในเหล่าไหน ของกองทัพต่อไปเรามักจะได้ยืนเรามักจะได้ยินบทสนทนาสอบถามพูดคุยกึ่งล้อเลียนกึ่งลองเชิงเพื่อน ตามโรงเลี้ยงโรงนอน และที่ส่วนว่า ตัวเองมีคู่แข่งหรือเพื่อนร่วมฝันมากน้อยแค่ไหน แทบไม่แตกต่างอะไรจากการที่นักเรียนข้างนอกพูดคุยกันถึงอนาคตว่าจะเอ็นทานเข้าคณะอะไรตอนที่ไปสอบมหาลัยเนี่ยเขาบอกคล้ายๆกัน จะเอ็นทานเข้าคณะอะไรมหาวิทยาลัยไหนความรู้สึกที่ทั้งตื่นเต้นและตื่นตัวแบบนั้นแทบไม่ต่างกัน คือคนหนุ่มสาวเขาก็อยากจะเลือกในเวลาวัยอย่างนั้น ในวัยสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเขาก็จะเลือกวิถีชีวิตของตนเอง แต่เขาเห็นแล้วเขาไม่อยากไปเป็นทหารราชองครักษ์แต่ต้องถูกบังคับไปนะครับ ถ้าคุณเรียนเก่งๆนี่เขาจับเอาไปก่อนเลย นะครับเดี๋ยวนี้คนเขาเลยไม่กล้าเรียนเก่งกันนะในหมู่ทหารตำรวจนี่ เมื่อเลือกเราจากความชอบและตามคะแนนที่เรียงลำดับมาแล้วพวกเราจะแยกเรียนตามแต่ละเหล่าที่เลือกไปดูงานไปฝึกงานแตกต่างกัน แต่จะมีสิ่งหนึ่งที่จะเข้ามาตัดตอนความฝันของพวกเราเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเปลี่ยนอนาคตที่เต็มไปด้วยทางเลือก ให้กลายเป็นสภาพบังคับจำยอม สิ่งเหล่านั้นคือการคัดชุดเฉพาะกิจ เพื่อเข้าเป็นทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์หรือทม มี ชุดเฉพาะกิจถูกตัดตอนเลย คือ มึงไม่ต้องเลือกมึงมาอยู่กับกูความหมายอย่างนั้นนะครับ หน่วยเฉพาะกิจมักจะเลือกบุคคลที่เขาคิดว่าดี โดยเขาจะเป็นคนเลือกเองเราไม่มีสิทธิ์ ขัด คนเก่งๆอุดมการณ์แรงๆหลายคนโดนคัดเข้าหน่วยเฉพาะกิจ ซึ่งหน่วยเฉพาะกิจลาว ซึ่งหน่วยเฉพาะกิจหลายหน่วยไม่ได้เป็นแนวรบ ตาม แนวรบแบบเต็มร้อย อย่างคนเก่งคน คนสู้ ร่างกายดีที่อุดมการณ์สูงแทนที่จะไปเป็นผู้นำหน่วยบูล้างผลาญกลับต้องไปเป็นเฉพาะกิจและเฉพาะกิจทุกคนจะโดนคัดไปเป็นหน่วย ทหารมหาดเล็ก อีกในภายหลัง เขาจะคัดคนเก่งๆมาก่อนแล้วก็เตรียมคนไว้แล้วโอนเข้าไปในวัง นี่ที่เขาบรรยายมานี่นะครับ ภารกิจคือเข้าเวร หรือติดตามร่วมงานพิธีในส่วนสำคัญมันน่าเสียดายบุคคลคุณภาพที่เอาไปทำงานแบบนั้น ทั้งๆ ทที่เขามีศักยภาพสูงกว่านั้น พอหน่วยเฉพาะกิจเข้ามาแทรกทำให้ต้องเลือกเหล่าปลายปีเนื่องจากต้องมีการคัดนักเรียนหน่วยเฉพาะกิจก่อน การเรียนการฝึกดูงานที่เป็นตามเหล่าก็จะทำไม่ได้ หน่วยเฉพาะกิจค่อน ข้างเคร่งเรื่องการถ่ายภาพ รายงานและพิธีรีตองคือไม่ต้องทำอะไรเอาแต่พิธีรีตองฐานมาเล็กเนี่ย ที่เขาจะคัดจากหน่วยเฉพาะกิจไปเนี่ยนะเขาก็บอกว่าเอาแต่พิธีรีตองมันบังคับให้สร้างภาพบางอย่างคือจัดมาเพื่อถ่ายภาพ ถ่ายเสร็จก็จบงานจะทำภารกิจก็ต้องแอคท่า นะ จัดระเบียบถ่ายภาพแบบหุ่นยนต์ถ่ายตามธรรมชาติไม่ได้ ท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับ หน่วยทหารราชองครักษ์ทั้งหลายเนี่ย action อย่างเดียว นะครับมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องเป็นนักรบนักรบอะไรหรอก บางทีเขาก็ไม่อยากเป็นแต่ก็ถูกบังคับให้ไป ทรงผมที่หน่วยเฉพาะกิจตัดสั้นมาก โดดเด่นเวลาอยู่ในสังคมภายนอก ไปไหนเขาก็รู้ว่าเป็นทหาร หากทำอะไรก็กลายเป็นเป้าโจมตีได้ง่าย เป็นปัญหาทั้งเรื่องความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย เรื่องการเข้าเวรวังการเข้าเวร วังจะต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ นอกโรงเรียน ช่วงนั้นคือเราจะไม่ได้เรียนเลย จะต้องกลับมาตามงาน ซึ่งลำดับในการเรียนมีส่วนสำคัญในการเลือกเหล่าและที่ลงแต่ที่หนักจริงๆคือถ้ามีเวรช่วงสอบจะลำบากมากต้องมาสอบย้อนหลัง ทุกงานที่เกี่ยวกับเชื้อพระวงศ์จะใช้เวลาซ้อมเยอะมากๆปกตินักเรียนก็ภารกิจเยอะอยู่แล้ว เจองานพวกนี้เข้าไปบอกเลยว่าสำคัญ เราควรมีสิทธิ์ได้เลือกอนาคตของตัวเองเลือกความฝันความหวังหลายคนมาจากต่างจังหวัดเรียนจบ ก็แค่อยากกลับบ้านไปอยู่ใกล้ชิดครอบครัวแต่ไม่สามารถทำได้ เพราะต้องไปเป็นทหารมหาดเล็กนี่คือสภาพที่เกิดขึ้นนี่คือเรื่องจริงที่เรามีเจ้าชีวิต ทั้งทั้งที่เงินที่เราเรียนเงินเดือนที่เรารับก็มาจากภาษีประชาชน นี่แหละครับเป็นอารมณ์ความรู้สึก ของคนที่เป็นทหารขณะนี้ และผมมากล่าวให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่ง ใน เฟซบุ๊กของเหล่าทัพราษฎรเนี่ย เขาเขียนรายละเอียดว่าเขา จัด เฟซบุ๊กนี้มาเพื่ออะไรท่านดูนะนี่ผมให้ท่านดูอีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าเหล่าทัพราษฎรคือการรวมตัวกันของนักเรียนและนายตำรวจทหารทุกเหล่าทัพ ที่มองเห็นถึงสภาพปัญหาขององค์กรที่เรารักและต้องการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น เพจนี้จึงมีจุดมุ่งหมายในการสร้างพื้นที่แลกเปลี่ยนร่วมกันระหว่างพี่น้องในองค์กรและเพื่อนพ้องนอกรั้ว เพื่อลดความเป็นเขาเราอื่นเพื่อวันหนึ่งเราจะได้เดินหน้าไปอย่างพร้อมเพรียงกันบนเส้นทางของประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ถึงเวลาแล้วที่นายทหารตำรวจจะต้องยืนหยัดเพื่อสิทธิ ศักดิ์ศรีเกียรติยศและเสรีภาพของพวกเราเอง ถึงเวลาแล้วที่เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจจะต้องเป็นทหารตำรวจของประชาชน คือผมยังให้ความสำคัญว่า ที่เขาพูดถึงเนี่ย เป็นการ กระแสตาสว่างมันกระจายเข้าไปในกองทัพแล้ว แล้วตัวในกองทัพ นักเรียนเตรียมทหารนักเรียนในร้อย ผมว่าวันนี้เขาก็ไม่ได้โง่แต่ส่วนหนึ่งอาจจะถูกปิดหูปิดตาแต่ส่วนหนึ่งเขารู้เรื่อง แล้วเขาเห็นปัญหาในวัง นี่คือการสะท้อนเป็นรูปธรรมและเราผมจะติดตามอีกนะครับ